Incoterm คืออะไร และ Incoterm ใช้กับใคร และใช้ยังไง ไปดูกันค่ะ Incoterm นะคะ ย่อมาจาก International Commercial Term นะคะ ซึ่งออกโดยสภาหอการค้าแห่งชาติค่ะทำขึ้นเพื่อนะคะกำหนดความรับผิดชอบหน้าที่และความเสี่ยงต่างๆ ระหว่างผู้ส่งออกและนำเข้าสินค้าระหว่างประเทศนะคะ ซึ่ง Incoterm ฉบับปีล่าสุดคือ ฉบับปีของ 2020 ค่ะ เทอมที่ 1 นะคะ EXW Ex Works นะคะ ผู้ส่งออกจะรับผิดชอบเพียงแค่นำสินค้านะคะ ไปวางไว้หน้าโรงงานตนเองเท่านั้นค่ะ ในส่วนต่างๆ ผู้นำเข้าจะเป็นผู้รับผิดชอบนะคะ ตั้งแต่ค่าใช้จ่ายในการขนส่งต่างๆ ตั้งแต่ต้นทางไปยังปลายทาง ค่าประกันภัย และแบกรับความเสี่ยงตั้งแต่รับสินค้าจากหน้าโรงงานของผู้ส่งออกค่ะ และต้องทำพิธีศุลกากรด้วย เอกสารที่เกี่ยวข้องในเทอมนี้นะคะ ก็จะมีใบอินวอยหรือใบกำกับสินค้าค่ะ ตัวที่ 2 หรือเทอมที่ 2 นะคะ FCA Free Carrier นะคะ ผู้ส่งออกนะคะจะรับผิดชอบโดยการนำสินค้านะคะ ไปส่งณสถานที่ที่ได้ตกลงกันไว้ หรือณท่าเรือที่ได้ตกลงกันไว้กับทางผู้นำเข้านะคะ แต่ทางผู้ส่งออกไม่ต้องขนสินค้าลงจากยานพาหนะเอง ทางผู้นำเข้าจะเป็นคนรับผิดชอบในส่วนนี้นะคะ ในส่วนผู้นำเข้านะคะ จะรับผิดชอบโดยการนำสินค้าขึ้นบนเรือ จ่ายค่าระวางเรือ จ่ายค่าประกันภัยนะคะ และรับผิดชอบความเสี่ยงต่างๆ สินค้าจนถึงปลายทางเลยค่ะ และเอกสารที่เกี่ยวข้องในเทอมนี้นะคะ ก็จะมีใบอินวอยหรือใบกำกับสินค้าค่ะ และเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวก็คือ เอกสารที่ใช้ในการขนส่งค่ะ
ในส่วนของ Incoterm ที่ 3-6 นะคะ เป็น Incoterm ที่ใช้เฉพาะการขนส่งสินค้าทางน้ำหรือการขนส่งสินค้าทางเรือเท่านั้นค่ะ มีอะไรบ้างไปดูกันค่ะ FAS Free Alongside Ship ผู้ส่งออกจะรับผิดชอบตั้งแต่นำสินค้าขึ้นยานพาหนะ ไปส่งตามสถานที่ที่ตกลงกันไว้ แต่ไม่ต้องยกสินค้าลงจากยานพาหนะ สิ้นสุดหน้าที่เมื่อสินค้าวางไว้ข้างกับเรือ รวมถึงจัดทำพิธีศุลกากรขาออกด้วยค่ะ ผู้นำเข้าจะรับผิดชอบความเสี่ยงสินค้าเมื่อสินค้าวางไว้ข้างกับเรือ จ่ายค่านำสินค้าขึ้นเรือ จ่ายค่าระวางเรือ จ่ายค่านำสินค้าลงจากเรือ ภาษีอากรขาเข้า และจัดทำค่าประกันภัย เอกสารที่เกี่ยวข้องกับ Incoterm นี้นะคะ จะมีใบ Invoice หรือใบกำกับสินค้า Transport Document ค่ะ เทอมที่ 4 FOB Free on Board เป็น Incoterm ที่นิยมใช้ที่สุดในการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศ ผู้ส่งออกจะรับผิดชอบนำสินค้าขึ้นยานพาหนะไปส่งณท่าเรือต้นทาง รวมถึงขนสินค้าขึ้นเรือ และจัดทำพิธีศุลกากรขาออก ผู้นำเข้าจะรับผิดชอบความเสี่ยงของสินค้าเมื่อสินค้าอยู่บนท่าเรือต้นทาง รวมถึงค่าใช้จ่ายต่างๆ ค่าระวางเรือ ภาษีอากรขาเข้า และจัดทำค่าประกันภัย เอกสารที่เกี่ยวข้อง ใบอินวอยซ์และ Transport Document Market Freight Quote เทอมที่ 5 CFR Cost and Freight ผู้ส่งออกจะรับผิดชอบตั้งแต่นำสินค้าไปส่งที่ท่าเรือ ขนสินค้าขึ้นบนเรือณท่าเรือต้นทาง จ่ายค่าระวางเรือรวมถึงทำพิธีศุลกากรขาออก ผู้นำเข้าจะรับผิดชอบสินค้าเมื่อสินค้าอยู่ที่ท่าเรือปลายทาง จ่ายค่านำสินค้าลงจากเรือ และจัดทำค่าประกันภัย รวมถึงภาษีอากรขาเข้า เอกสารที่เกี่ยวข้อง ใบอินวอยซ์ Transport Document Market Freight Prepaid เทอมที่ 6 CIF Cost Insurance and Freight ผู้ส่งออกจะรับผิดชอบตั้งแต่นำสินค้าไปส่งที่ท่าเรือ ขนสินค้าขึ้นบนเรือ จ่ายค่าระวางเรือ จัดทำค่าประกันภัย รวมถึงทำพิธีศุลกากรขาออก ผู้นำเข้าจะรับผิดชอบสินค้าเมื่อสินค้าอยู่ท่าเรือปลายทาง จ่ายค่านำสินค้าลงจากเรือ และภาษีอากรขาเข้า เอกสารที่เกี่ยวข้อง ใบอินวอยซ์ Transport Document Market Freight Prepaid ค่ะ
เทอมที่ 7 CPT Carrier Paid To ผู้ส่งออกนะคะจะต้องรับผิดชอบตั้งแต่ขนสินค้าขึ้นบนเรือ จ่ายค่าระวางเรือ และทำพิธีศุลกากรขาออก สิ้นสุดหน้าที่เมื่อสินค้าถึงท่าเรือปลายทาง ในส่วนของผู้นำเข้านะคะ จะรับผิดชอบเมื่อสินค้าถึงท่าเรือปลายทาง และยังต้องเป็นคนนำสินค้าลงจากเรือเอง รวมถึงทำจ่ายค่าประกันภัย และทำพิธีศุลกากรขาเข้าด้วย เอกสารที่เกี่ยวข้องใน Incoterm นี้นะคะ ก็จะมีใบ Invoice Transport Document Market Freight Prepaid เทอมที่ 8 นะคะ CIP Carriage and Insurance Paid To ผู้ส่งออกนะคะ จะต้องรับผิดชอบในการขนสินค้าขึ้นบนเรือ จ่ายค่าระวางเรือ ทำพิธีศุลกากรขาออก ใน Incoterm นี้นะคะ ผู้ส่งออกจะต้องรับผิดชอบเพิ่มเติมก็คือ จ่ายค่าประกันภัยด้วยค่ะ ในส่วนของผู้นำเข้านะคะ จะรับผิดชอบในการนำสินค้าลงจากเรือเมื่อสินค้าถึงท่าเรือปลายทาง และทำพิธีศุลกากรขาเข้า เอกสารที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็จะมีใบ invoice หรือใบกำกับสินค้า Transport Document Market Freight Prepaid และที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือ Insurance หรือประกันภัยนั่นเองค่ะ
DAP Delivery at Place ผู้ส่งออกรับผิดชอบค่าใช้จ่ายการขนส่งสินค้าไปจนถึงปลายทางคลังสินค้า แต่ไม่ต้องยกสินค้าลงจากยานพาหนะ ต้องจ่ายค่า freight ค่าประกันภัย และค่าภาษีพิธีการศุลกากรขาออก ผู้นำเข้ารับผิดชอบค่าใช้จ่ายค่า unload ค่าพิธีการศุลกากรขาเข้า ค่าขนส่งสินค้าไปยังคลังสินค้า เอกสารที่เกี่ยวข้อง Invoice Transport Document Delivery Order DPU Deliver at Place Unload ผู้ส่งออกรับผิดชอบค่าใช้จ่ายการขนส่งสินค้าไปจนถึงปลายทางคลังสินค้า และต้องยกสินค้าลงจากยานพาหนะที่ปลายทางด้วย ต้องจ่ายค่า freight ค่าประกันภัย และค่าพิธีการศุลกากรขาออก ผู้นำเข้ารับผิดชอบค่าใช้จ่ายค่าพิธีการศุลกากรขาเข้า และค่าขนส่งสินค้าไปยังคลังสินค้า เอกสารที่เกี่ยวข้อง Invoice Transport Document Delivery Order DDP Deliver Destined Place ผู้ส่งออกรับผิดชอบค่าใช้จ่ายการขนส่งสินค้าทั้งหมดไปจนถึงปลายทางคลังสินค้า และต้องยกสินค้าลงจากยานพาหนะที่ปลายทางด้วย ต้องจ่ายค่า freight ค่าประกันภัย ค่าพิธีการศุลกากรขาออก และค่าพิธีการศุลกากรขาเข้า เอกสารที่เกี่ยวข้อง Invoice Delivery Order นี่นะคะก็คือ Incoterm ทั้ง 11 เทอม ซึ่งมีหน้าที่และความรับผิดชอบของผู้นำเข้าและผู้ส่งออกที่แตกต่างกัน ซึ่ง Incoterm นะคะ จะเปลี่ยนแปลงทุกๆ 10 ปี ถ้าใครมีความรู้เกี่ยวกับ Incoterm เพิ่มเติม สามารถแชร์ความคิดใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ